2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคนะผมตัวนี้ 5 6 7 8 9 10 5 6 7 8 9 10โอเคครับสวัสดีครับผมวิทย์ร้านพูนสุขการเกษตรนะครับผมวันนี้นะเราจะมา ทำการนำเสนอนะครับผมสายส่งน้ำของเรือรดน้ำนะครับผมว่า มีกี่แบบกี่ประเภทนะครับผมแล้วแบบไหนที่เหมาะกับการใช้งานของลูกค้านะ โดยที่สายส่งน้ำ ของเรือรดน้ำนะครับผมจะอยู่ที่ขนาดนิ้วครึ่งนะครับผมตัวนี้นะโอเค ในส่วนแรกนะจะเป็นสายสีขาวแบบนี้นะตัวนี้จะเป็นสายดับเพลิงอย่างดีนะครับผมที่แถมมากับตัวเรือนะตัวนี้ยาว5เมตรนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะจะเป็นสาย PVC สีฟ้านะครับผมซึ่งตัวนี้ม้วนนี้ยกม้วนอยู่ที่100 เมตรนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นสาย PE สีดำนะครับผมยกม้วนก็100 เมตรเหมือนกันนะครับผม ในส่วนของตัวนี้จะเป็นสายยางใสนะครับผมแบบกลมตัวนี้จะยาวที่50 เมตรนะยกม้วนเดี๋ยวเราจะมาพูดในส่วนของน้ำหนักของสายยางของแต่ละประเภทนะตัวนี้จะเป็นสาย ที่แถมมากับตัวเรือนะเป็นสายสีขาวนะครับผมตัวนี้จะยาวอยู่ที่5 เมตรนะตัวนี้จะหนักอยู่ที่1 กิโลนะครับผมหรือถ้าเทียบเป็น100 เมตรก็จะหนักอยู่ที่ประมาณ20 กิโลนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะ จะเป็นสาย PVC สีฟ้านะครับผมสาย PVC สีฟ้ายกม้วนอยู่ที่100 เมตรนะ100 เมตรตัวนี้จะหนักอยู่ที่ประมาณ19 กิโลนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสาย PE สีดำนะซึ่งน้ำหนักเบามากนะตัวนี้ยกม้วน100 เมตรก็คือจะหนักอยู่ที่ประมาณ5 กิโลนะตัวนี้ในส่วนของสายยางใสแบบกลมนะครับผมตัวนี้เน้นย้ำว่าเป็นแบบกลมนะ ยกม้วนจะอยู่ที่50 เมตรนะ50 เมตรนี้จะหนักอยู่ประมาณ25 กิโลนะครับผมถ้า100 เมตรก็จะหนักอยู่ที่50 กิโลนะครับผมให้ดูรายละเอียดของสายนะความหนาอะไรของสายแต่ละประเภทนะตัวนี้จะเป็น สายที่แถมมากับตัวเรือนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสาย PVC สีฟ้านะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสาย PE สีดำแล้วตัวนี้จะเป็นสายใสนะเข้ามาดูใกล้ๆนี่นะครับผม ความหนาของแต่ละตัวนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการสวมให้ดูเลยนะสวมกับบัวรดน้ำนะครับผมขนาดนิ้วครึ่งนะของเรือเข้ามาดูตรงนี้นะ นี่อันนี้ก็จะสวมนิดนึงนะ พอดีแหละนะตัวนี้นะแล้วตัวนี้สาย PVC สีฟ้านะครับผมซึ่งตัวนี้นะ ตัวนี้ โอเคตัวนี้เหมือนจะหลวมนิดนึงนะประมาณนี้ใหญ่กว่านะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสาย PE สีดำนะ ตัวนี้โอเคฟิตเลยนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้สายใสนะครับผม โอเคจะแน่นเลยนะ สายใสนะครับผม โอเค เราจะมาบอก คุณลักษณะของตัวนี้นะ ของสายแต่ละประเภทนะ สายที่แถมมากับตัวเรือนะครับผมตัวนี้มาดูนะครับผม จะเป็น2ชั้นนะโดยที่ข้างนอกจะเป็นผ้านะครับผมถักผ้าแล้วก็ข้างในจะเป็น เป็นเหมือนยางนะครับผมตัวนี้นะ2ชั้นแถมมากับตัวเรือข้อเสียของตัวนี้ก็คือมันจะเลอะง่ายนะครับผม ตัวนี้ข้อเสียคือเลอะง่ายนะครับผมแถมมากับตัวเรือตัวนี้ไม่มีขายนะตัวนี้ไม่มีขายนะยังไม่มีขายทั่วไปนะครับผมส่วนตัวนี้ จะเป็นสาย PVC สีฟ้านะครับผมก็คือ ตัวนี้ก็คือจะคืนตัวง่ายนะครับผมยืดหยุ่นสูงนะครับผมมีความทนทานนะครับผมตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะ เป็น คืนตัวยากนิดนึงนะครับผม นี่นะ ตัวนี้นะเป็น ความรู้สึกจะแข็งๆนิดนึงนะตัวนี้จะเป็นเหมือนยางนะซึ่งตัวนี้ก็คือ เป็นผ้านะครับผมแล้วก็เคลือบด้วยยางนะก็คือเป็นแบบ PVC นะตัวนี้จะเป็น PE นะครับผมแล้วก็เคลือบ2ชั้นนะทั้งด้านในและด้านนอกนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายยางใสกลมนะครับผมตัวนี้ซึ่งจะมีความหนานะครับผม โอเคตัวนี้ก็คือ ข้อเสียของตัวนี้นะครับผมข้อเสียของตัวนี้ก็คือ น้ำหนักค่อนข้างสูงแล้วก็ การเก็บเนี่ยจะเก็บยากมากนะครับผมตัวนี้นะเพราะว่าถ้าสายพับสายพับสายอะไรแล้วก็จะเก็บยากนะ ซึ่งถ้าสั้นๆเนี่ยเหมาะเลยนะครับผมตัวนี้สายยางใสนะกรณีที่ ลูกค้า ลากเรือนะครับผมตัวนี้สักประมาณ5เมตรนี่เหมาะเลยนะตัวนี้น้ำจะขึ้นง่ายมากนะกรณีเพราะว่า อากาศโฟลว์ออกได้ดีนะทำให้น้ำเข้าปั๊มง่ายนะครับผมตัวนี้นะ คือสตาร์ทบนบกและจุ่มเรือลงในน้ำเนี่ยน้ำขึ้นเร็วมากตัวนี้นะ ในส่วนของตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะโปร่งนะตัวนี้ น้ำก็ขึ้นง่ายเหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะ สาย PVC สีฟ้า ข้อดีของมันเลยคือน้ำหนักเบามากนะครับผมตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้ PVC สีฟ้านะครับผม ตัวนี้ก็โอเคนะผมว่า เก็บง่ายเหมือนกันนะตัวนี้ก็จะน้ำหนักมากกว่าตัวนี้นิดนึงนะ ส่วนตัวนี้จะเลอะนะครับผมซึ่งแถมมากับเรือ โอเคเดี๋ยวเราจะมาผ่าให้ดูข้างในเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงนะ นี่เลย นี่นะครับผม โอเคซึ่งสายยางใสเราเห็นอยู่แล้วนะเราไม่ จะไม่ ผ่าให้ดูนะ ตัวนี้นะจะเป็นสายนี้นะครับผม ด้านในจะเหมือนเป็นยางนะครับผม แล้วก็เคลือบด้วยผ้าไนล่อนนะครับผมตัวนี้ ของที่แถมมากับเรือนะไม่มีขายแล้วตัวนี้จะเป็นสาย PE สีดำซึ่งน้ำหนักเบามากนะตัวนี้จะมีรอยต่อนะครับผมตัวนี้ก็คือรอยต่อก็จะค่อนข้าง ประมาณนิ้วครึ่งเลยนะตัวนี้ ไม่หลุดแน่นอนนะน้ำไม่มีรั่วซึมตรงรอยต่อแน่นอนมั่นใจได้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นเคลือบผิว2ชั้นอย่างดีนะครับผมนะ ในส่วนของตัวนี้นะก็คือเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะเป็นสาย PVC คืนตัวง่ายนะตัวนี้ส่วนนี้ก็สายยางใส ก็อยู่ที่ความชอบนะครับผมผมจะมาสรุปให้ฟังเลยนะครับผม ตัวนี้เอาเรื่องของ น้ำหนักก่อนเลยน้ำหนักเยอะนะครับผมก็คือสายยางใสจะน้ำหนักเยอะนะครับผม รองลงมาก็จะเป็นถ้าเทียบ100เมตรเนาะตัวนี้ก็จะหนักรองลงมานะก็จะเป็นตัวนี้หนักนะ แล้วก็ตัวนี้ รองลงมาก็จะเป็นตัวนี้เนาะ แล้วเบาสุดก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผม ซึ่ง ในความรู้สึกที่ผมไปใช้กรณีที่เราลากสายยาวๆนะผมว่าผมชอบตัวนี้นะราคาก็ไม่สูงมากด้วยนะ คือเคลื่อนย้ายง่ายนะเนื่องจากน้ำหนักมันเบานะครับผมเหมาะสำหรับ ผู้หญิงนะ เวลารถในสวนกรณีที่เราใช้สายยาวนะ100เมตรนะตัวนี้จะเหมาะมาก แล้วก็ เก็บง่ายนะครับผมตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะจะเหมาะกรณีที่ สายยาวเนี่ย ถ้าไม่มีการเก็บนะผมว่าโอเคก็ดีเหมือนกันนะแต่ก็จะหนักนิดนึงตัวนี้จะเหมาะมากกรณีที่ใช้สั้นๆประมาณ5เมตรนะครับผมกรณีที่เรา ลากเรือนะครับผมตัวนี้นะน้ำขึ้นจะทำให้น้ำขึ้นง่ายนะเนื่องจาก สายกลมนะอากาศโฟลว์ออกได้ดีนะก็คือน้ำเข้าปั๊มง่ายนะ ในส่วนตัวนี้ก็ผมว่าทนทานนะมีความทนทานสูงแล้วก็คืนตัวง่ายนะครับผมทำให้เก็บง่ายด้วยเหมือนกันนะ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบการทนความร้อนของสาย ส่งน้ำนะทั้ง4ประเภทเลยโดยที่เราจะจุดไฟเผาเลยนะครับผมประมาณ10วินะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูเลยนะตัวแรก ตัวนี้เป็นสายที่แถมมากับเรือนะนะ2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับผมตัวนี้โอเคนะครับผมตัวนี้ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะทีนี้จะเป็นสาย PE สีดำนะตัวนี้ถูกสุดเลยนะครับผมตัวนี้นะเอาละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับผมตัวนี้ไม่เลยนะครับผม นี้ จะมาเป็นสาย PVC สีฟ้านะครับผมเป็นยางนะตัวนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับผมทนความร้อนสูงนะครับ ตัวนี้ สายยางใสนะตัวนี้มันหนานะครับผม นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคด้วยความที่ จับดูก็ไม่ค่อยร้อนนะเนื่องจากหนานะครับผมโอเค ลูกค้าก็ประกอบการตัดสินใจประมาณนี้ครับผมสำหรับ การทนความร้อนของสายยางทั้ง4ประเภทนี้ครับผมโอเค โอเคเราจะมาพูดในส่วนของส่วนควบที่ทางร้านมีจำหน่ายก็จะมี บัวรดน้ำนะครับผมตัวนี้เนาะ ขนาดนิ้วครึ่ง สามารถปรับกระจายหรือปรับพุ่งไกลได้นะครับผมฉีดได้ไกลนะตัวนี้นะแล้วก็จะมี ข้อต่อสายนะกรณีที่ลูกค้าต้องการต่อสายนะครับผมตัวนี้ จะเป็นสายเป็นข้อต่อแบบพลาสติกซึ่งสามารถถอดได้นะครับผมตัวนี้นะ ต้องระวังข้อควรระวังของตัวนี้ก็คือต้องดูเช็คว่าแน่นหรือเปล่านะถ้าหลุดก็เสี่ยงนะครับผมเสี่ยงที่ เรือจะแล่นออกไปนะครับผมถ้าเราไม่ได้ปักหลักไว้นะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็น ข้อต่อโลหะอย่างดีนะครับผมขนาดนิ้วครึ่งนะครับผมตัวนี้เนาะ สำหรับความทนทานก็มั่นใจได้เลยแล้วก็ไม่มีหลุดแน่นอนตัวนี้ ในส่วนของปลอกรัดตัวนี้สำคัญมากนะตัวนี้นะเข้ามาดูใกล้ๆนะครับผม ตัวนี้จะเป็นแบบลวดนะครับผมตัวนี้จะแถมมากับตัวเรือนะครับผมตัวนี้เนาะ แล้วก็จะมีปลอกรัดอีกแบบหนึ่งให้ลูกค้าเลือกก็คือตัวนี้จะใช้ไขควงขันนะก็จะมั่นใจเหมือนกันแล้วก็ถ้ากรณีที่แบบสะดวกสบายนะแต่ต้องมั่นใจว่าบิดแรงพอนะตัวนี้จะเป็นแบบบิดได้นะครับผม ตัวนี้ทางร้านเรามีขายทุกชิ้นนะตัวนี้เราจะทิ้ง ราคาไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับผม
คำแนะนำของทางร้านนะครับผม ตรงท่อ น้ำออกจากเรือนะ ที่ต่อกับสายส่งน้ำนะ ลูกค้าควรรัดปลอกรัด2ชั้นนะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้สายหลุดนะ อย่างน้อยนะครับผมถ้าตัวหนึ่งหลุดก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะ ซึ่งลูกค้าต้องเช็คทุกครั้งก่อนที่จะนำเรือลงน้ำนะครับผม ยิ่งถ้าสายยาวนะ ยิ่งควร รัด2ชั้นนะ เนื่องจากแรงดันของน้ำจะเยอะครับ
กรณีที่สายส่งน้ำหลุดนะครับผมจะส่งผลให้เรือแล่นนะ ซึ่งมีโอกาสที่เรือจะจมน้ำสูงมากครับผม
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ รายละเอียดของทางร้านเรามีขายแยกด้วยนะครับผมมีทั้งแบบขายแยกแล้วก็แบบยกม้วนนะเราจะทิ้ง ราคาไว้ใต้คลิปนะครับผมด้านล่างนะให้ลูกค้ากดเข้าไปดูสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถ แอดไลน์หรือ โทรมาสอบถามทางร้านก็ได้นะร้านพูนสุขการเกษตรของเรายินดีให้บริการนะโทรได้ที่ 0611188384 แล้วก็ช่องทางด้านล่างทุกช่องทางนะสามารถติดต่อได้นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ร้านพูนสุขการเกษตรของเราด้วยนะครับผม ทางร้านเรามีทั้งช่องทาง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube นะครับผม ขอบคุณมากครับ